แล้วเราใช้มานาน ในปทุมก็จะเชื่อมั่นในตรงนี้ในส่วนใหญ่นะอบจ เอ๊ะเมื่อกี้ที่คุณปุ้ยบอกตรงไหนนะที่เราจะได้ดูเหมือนดูกีฬาดูอะไรได้ตลอดบาร์
ด้านหน้าครับที่เป็นจอ
ระวังท่านนายกออก เราใช้นโยบายรัฐบาล
ยาก็คือจะใช้น้ำยาตัวนี้ฮะ ใช้น้ำยาเป็นน้ำยาล้างผักครับ แล้วก็จะมีตัว test slip แต่เบื้องต้นก็คือเราจะเปิดน้ำให้ได้เท่านี้ก่อน
ให้แขกดูแล้วก็จะมี provide
อันนี้คือเซตให้แขกในห้อง
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าแขกเนี่ยต้องการคือเราก็มี provide
ก็ได้มาที่โรงแรมโนโวเทลนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งดำเนินการเสร็จก็เร็วๆนี้จะได้ดำเนินการเปิดกิจการนะครับ ในเรื่องของการบริการพี่น้องประชาชน ซึ่งเรามาตรวจความพร้อมนะฮะในด้านความปลอดภัยต่างๆนะฮะเรื่องสาธารณสุข ให้ถูกสุขอนามัยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานต่างๆด้วยครับ ทางโรงแรมมีความพร้อมนะฮะพอสมควรเลยนะครับ ก็มีการปรับนิดหน่อย ซึ่งไม่มากเลยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของความพร้อมด้านอื่นๆเนี่ยทางโรงแรม ได้ทำไว้ดีเยี่ยมมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ จะเป็น สถานที่ใหม่ที่ใช้บริการนะฮะสำหรับพี่น้องประชาชนได้อย่างดีเยี่ยมและตรงความต้องการของพี่น้องประชาชนของในเขตรังสิตและปทุมธานีและโดยรอบนะผมว่าตรงนี้จะช่วยนะฮะกระตุ้นความเชื่อมั่นนะฮะของ จังหวัดและเขตรังสิตของเราเนี่ยกลับมาโดยเร็วด้วยนะครับตอนนี้ต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้บริหารนะฮะในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยจริงๆนะที่ทำให้ ตรงนี้นะฮะเกิดขึ้นนะแล้วซึ่งเราต้องมาร่วมมือกันนะสุดท้ายก็ เราต้องร่วมมือกันดูแลกันนะฮะการ์ดอย่าตกของแต่ละคนเนี่ยต้องดูแล แล้วเราจะได้เป็นการดูแลโดยรวมนะฮะในพื้นที่เราและจังหวัดและประเทศในอนาคตต่อไป ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชื้อตัวใหม่ หรืออะไรต่างๆนะฮะเราก็ต้องทำความรู้ความเข้าใจกับมัน แล้วก็อยู่ร่วมกับมันให้ได้นะผมก็ต้องขอฝากไว้นะว่าวันนี้นะฮะ พื้นที่แห่งนี้นะฮะในอนาคตนะครับผมคิดว่า จะช่วยนะฮะในเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของเราคุณภาพชีวิตต่างๆนะฮะกลับคืนมาให้เร็วด้วยนะครับสำหรับชาวปทุม